Oh Life
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาเยี่ยมชมคอนโดวันส์ PTAYA นะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจค่ะ ตรวจเช็คสภาพห้องก่อนเซ็นรับมอบนะคะ Carlo ให้ช่วยมาติดตามนิดนึง และเดี๋ยวสิงหาเนี่ย
เป็น one bed
มันเป็นแบบกั้นห้องนี่เนาะ
Carlo จะกลับ มาเ
ใช่เป็น
เออโอเค
พื่อจะ
สามสิบสี่ตารางเมตร
ทำการโอน เราก็เลยต้องมาทำหน้าที่นี้แทนนางนิดนึงค่ะ
เฟอร์นิเจอร์แบบ สู้ตายมากเต็มห้องไปหมดเลยอะ
ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ unpack มีทีวี มีเอ่อทีวีห้าสิบนิ้ว มีเอ่อตู้เย็นซัมซุงมีไมโครเวฟตัวเตาอบอะไรมีหมด
นี่นะคะ ตอนนี้เจ๊หน่อยกำลังทดสอบระบบน้ำในห้อง
อ๋อนี่อันนี้มาคนแล้วไมโครเวฟ
ใช่ แต่แค่อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ unpack กัน
เป็นไงบ้างคะเจ๊หน่อย
ได้ได้ทั้งหมด
ทดสอบยิ่งกว่า
ทดสอบอยู่
unpack ให้
เดี๋ยวรอน้ำอ่างล้นถ้าล้นจริงล้นจากอ่างจริงไหม
อืม ตอนนี้ฝ่ายตรวจสอบของเรานะคะ QC
น้ำไม่เข้าอ่ะ
เยอะยิ่งใหญ่อลังการ
อ่า slope drain โอเค
อันนี้ ก็มาดู
ห้องน้ำ slope drain
ฝั่งนี้เจ๊ จอนเจ๊จอนห้องน้ำโอเคไหมคะ
ห้องน้ำโอเค slope drain โอเค แต่ว่ายังไม่ได้ดูท่อ drain
หรอต้องดูท่อ drain อีก ดูสิคะยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
ว่า
มีฝ่ายตรวจสอบแบบทั้งสองทีมนะคะเนี่ย
โอเค ท่อ drain สะอาด
เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนนี่เห็นไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
มือเช็คยิ่งกว่าอ่าเจ๊จอนจ้ะ
อุ๊ย
เจ๊จอนใจะเย็นๆ
อ่ะไม่มีเศษปูนในท่อนะ
นี่ค่ะ นี่เช็คยิ่งกว่าล้วงตับไตไส้พุงสบายใจได้นะจ๊ะน้องมี่
ผ้าม่านนี้ไม่ได้แถม
อ่ะตรงนี้
ผ้าม่านแถมค่ะพี่แต่ว่าก็คือจะเป็น
ใช่ไหม ขอแถม
อ๋อ
งานสุดท้ายเพราะว่าเอ่อ standard จะเป็นเหมือนกันเดี๋ยวเจ๊พาขึ้นไปดู
อันนี้คือ full fur อยู่แล้วใช่ไหมคะ full furnish อ๋อโอเค
full fur ใช่ใช่ แล้วก็จะมาพร้อม
นี่แพ็กเกจเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยน้องมาซื้อนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
สามเก้า
เออยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
ได้ได้ได้ special อยู่ค่ะ ได้น่าจะอยู่ประมาณสามเก้าห้าศูนย์นะคะ
อ่า
ประมาณสามเก้าเก้าศูนย์อันนี้
อ๋อ
daybed นี่ก็ให้นะคะ
อืม ได้เยอะดีเนาะ
ครบ
พื้นเป็นอะไรนะ
แน่นลามิเนตปะ
เป็น ลามิเนต แล้วก็โซนตรงห้องครัวจะเป็นเป็นกระเบื้อง
อ่า อุ้ยแต่มันก็ครบดีนะสามเก้าห้าศูนย์ทุกอย่างครบ
ใช่ใช่มีผ้าม่านด้วยแล้วก็ทีวีมีด้วยนะคะห้าสิบนิ้วมีทีวี
หมดเลยเออ อ๋อมีทีวีด้วยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
แอร์สองเครื่อง แล้วก็ตู้เย็นก็คือคือคือครบอะค่ะแบบ ready to move in มากๆสามสิบสี่ค่ะ
ครบหมดเลย อันนี้กี่ตารางเมตรอะคะ สามสี่เออแต่มันดูกว้างเหมือนกันนะคะ
ใช่
เออไหนดูครัวหน่อยสิอ๋อ มี hot plate ให้อย่างนี้ด้วย โอเคหนึ่ง เป็น pantry เล็กๆอะเนาะ
ค่ะ
อุ๊ย Häfele นะจ๊ะ
ที่นี่ soft close หมดนะคะ
เออ เลิศอยู่
อ่ะพื้น section นี้โอเค
ค่ะ
แอร์ได้สองตัว
แอร์สองตัว
เออเลิศอะ
ตรงนี้เก้าพันอันนี้หมื่นหมื่นสอง
อันนี้เป็นโชว์ไม่ค้าง
อืม
หมื่นแปดหมื่นแปด
อืม
อ๋อหมื่นแปดค้างไว้ค่ะ
แต่ไม่มีกุญแจล็อกใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ทีมแม่งานตรวจยิ่งกว่า
ไม่เป็นอย่างนั้นอ่า
เดี๋ยวคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ขอถามนิดนึงเพราะว่าของบ้านเก่าอะค่ะ
ค่ะ
อีตัวเนี้ยมันหักอะมันจะเกิดปัญหาเหมือนที่บ้านเก่าที่ซื้อไหมคะอีตัวปิดเปิดอะเออมันหักอะ
ใช้เวลานาน
มันมันมันจะ
ต้องเปลี่ยน
หมายหมายถึงว่ามีมียังไงนะคะ มีสำรองมีอะไรอย่างนี้ไหมเหรอคะ
ใช่ใช่ถ้าตัวเนี้ย
ก็คือถ้าเป็นตัวโครงสร้างอะค่ะ เจี๊ยบจะอยู่ที่ประมาณห้าปี ถ้าไม่เกิดจากการ
อ๋อประเกินประกันได้ห้าปีอ่า
ถ้าไม่เกิดจากการ ใช่ เพราะว่าเราก็รับประกันโครงสร้างมาอีกที ถ้าไม่เกิดจากการใช้งานเองที่พังนะคะ
อ่าโอเค อ่าฮะ
แต่ตัวนี้เป็น double เนี่ย ถ้าปิดก็คือเสียงหายขนาดสอง
อืม
สองอันเนี้ยก็คือเป็น double glass นะคะที่นี่
หมดเลยเก็บเสียงได้เลยโอ้เลิศ
ใช่ ตู้ก็จะเป็น soft close ทุกอย่างเป็น soft close หมด
เออสวยดีนะเป็นไงเจ๊จอน
ร้อยแปด
เก็บสีเหรอ
เขาก็คงมา cover เก็บสีแถวนี้
อ่าใช่ได้ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะ
รอยแตก
อันนี้หนึ่งจุดนะคะ
ไอ้ไอ้พูดถึงไอ้สีตรงเนี้ยพูดถึงว่า
แต่โครงสร้างหลักไม่มีปัญหาใช่ไหมเจ๊จอน
ไม่มีไม่มี
โครงสร้างหลักตอนนี้คือเราไม่รู้
อ๋อมันไม่มีแปลนใช่ไหม
และอีกอย่างหนึ่งมี่มี่ต้องเอาสัญญาซื้อขายมาดูด้วยว่า
เราเราเรามี
เช่นเขาระบุไว้ว่าเออความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเรามาวัดจริงได้เท่าไหร่
อืม
เพราะโครงการอย่างพี่ซื้ออะหายไปห้าเซน
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ได้แก้ให้เพราะมันก็เป็นเรื่องยากอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าถ้าอยู่ในประมาณจุด
เพราะมันมันจะต้องมีสเปคด้วยแต่ว่าอันนี้น่าจะไม่มีปัญหา
อ่าจุด จุดห้าก็จะอยู่ในในที่แบบตามกฎหมายรับได้
อืมด้านนอกเป็นไงมั่งคะเจ๊
ด้านนอกมีรอยถลอกนิดหน่อย
อืม
กับฝาฟอร์เดย์
อ๋อตรงนี้นิดนึงแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่า
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ตอนนี้ก็เป็นส่วนด้านหลังนะคะ
แป๊บนึงก่อน
แต่ยัง
ที่เป็นระเบียงออกมา
มีก๊อกน้ำป่ะเราขออนุญาตเปิดก๊อกนะ
มีคอมเพรส ได้ได้อ่าตอนนี้ test ก๊อกแล้วค่ะ
เราจะดู ว่าน้ำมันลงไหม
วอแสนผ้าม่านแสน
อืมอ่า อุ้ยทีมตรวจเช็คนี่จริงจังมาก
เป็นโซฟาเอสแสน
ที่โซนวิวระเบียงข้างห้องนะคะสีหาเห็นทะเลด้วยเลย
ถึงก็ booking
นี่นะคะคุณเจี๊ยบ แต้มยาเก่งมากดูสิ น้องมาเที่ยว
ไม่
PTTAYA อยู่ดีๆม้วนซื้อเฉยเลย
ลงทุนไหมเพราะว่า
เอ อ
location นี้จะเป็นถ้าพูดกันตรงๆเป็นเป็นเป็นตึกสูงสุดท้ายในที่เป็น
อ๋อมัน
ใจกลางเมืองแล้วค่ะใช่เพราะนอกนั้นก็จะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
แล้วตรงนี้เป็นเป็น prime location นะคะ เราใกล้เทอร์มินอลถ้าเคยมาเทอร์มินอลมีเซ็นทรัลมารีนา
อืมใช่ใช่ใช่เห็นคุณเจี๊ยบแนะนำแบบแบบเลิศมาก
โลตัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็น prime location หมดเลย
เดี๋ยวคุณเจี๊ยบคุณพระอะไรคะเดี๋ยวจะไปซื้อมาละขายเก่งเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
น้องมาเที่ยวเฉยๆนะเนี่ยดูซิม้วนเหมือนซื้อคอนโดเฉยเลย
ตอนตอนนี้ site ที่เลือกนี้ มีแค่เหลือชั้นหกหนึ่งห้องนอกนั้นขายหมดแล้วหน้านี้คือขายหมดเลยแล้วก็เป็นสตูดิโอแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะอ๋อ จ้า
ค่ะ
จ้าว่าไงพี่
Built-in ค่ะ finishing ไม่เรียบร้อย
อ๋อตรงจุดนี้หนึ่งตำแหน่งนะจ๊ะมีอ่า finishing ตรงนี้หนึ่งจุดอันนี้ค่ะนี่หนึ่งจุดอ่า
ไอ อ่าอ่าได้บานบานเป็น โอเคโอเค จริงๆพอดีวันนี้มีงานแล้วก็เป็นวันเสาร์ตอนแรกเจ๊ยบขอขอคุณมี่อยู่ว่าอยากเป็นจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าช่างจะเดินตามได้เลย
อืม
แต่ก็เห็นว่าพี่สาวกับพี่ชายไม่สะดวกเลยใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ไม่สะดวกค่ะก็อยู่กรุงเทพก็จะม้วนมาจ้ะ
เดี๋ยวยังไงต้องมาเจอกันอีกรอบก็มีตรงไหนก็เจี๊ยบ
อืม เจจอนแบบว่าล้วงล้วงอะหลุดอีกหนึ่ง
ไม่แน่น
ไม่แน่น
อ่าอ่า
finishing ตัวนี้ไม่แน่นนะ
โอเค
มีสองจุดนะฮะ
สองฝั่งเลยไม่แน่นให้เขา
อืมทั้งสองฝั่งเลยตัวลิ้นชัก
เหมือนกัน
เหมือนให้ fix ให้แน่นหน่อยอ่า
เขา นี่เห็นไหม
อ่า
อ่าอ่า
ฝั่งเนี้ยมันไม่แน่น
ต้องเก็บรายละเอียดนิดนึง
คือเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาใช้งานมันจะรู้แล้วคนไทยมันก็เอา
อืมเนี่ยอ่าเนี่ยมันจะนิดหนึ่งเก็บงานนิดหน่อย
เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยึดจากข้างบนมันจะเป็นรอยไง
อืม
ก็ให้เขาเอากาวร้อนหยอดก็ได้นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวช่างเขารู้
ค่ะ
เขาคงไม่คิดว่าเราจะกระซัวขนาดนี้มั้งเจ๊จอน
อุ้ยใช้งานจริงนี่เราต้องปรุง
เออแต่จริงๆแหละ
เนาะ
แต่ถ้า
แต่กระเบื้องพี่ไม่ได้เช็คให้นะว่าเขาปูดีไหมเพราะว่ามันดูสวยงามเรียบร้อยแล้วไม่รู้ไม่ได้เคาะดูว่าข้างล่างเนี่ย
ถ้า
มันมัน
ถ้าอยู่ในตัวโครงสร้างก็
มันมันโพรงอะไรหรือเปล่า
อ่าน้องรับประกันอยู่แล้ว
อืม อ๋อมีรับประกันเท่าไหร่คะ
ก็สองปี
ปีอ๋อสอง
สองปี
อ่า
ปีเลย
อ้าโอเค
ใช่ใช่ให้สอง
อ๋อโอเค
ได้
ปี
แต่ตอนเนี้ยเวลาเขาบอกว่ารับประกันแล้วคือเราเข้ามาอยู่แล้วในการจะแก้ไขซ่อมกระเบื้องเนี่ย มันจะเป็นปัญหาของเราเจ้าของห้อง
อืม
เพราะฝุ่นมันจะฟุ้งไปหมดเลย
อืมจริงถ้าถ้าเก็บได้ก่อนก็จะดีมากใช่ไหมพี่อ่าโอเค
เออ ถูกต้อง เราควรจะทำให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะย้ายเข้า
แต่ว่า slope อะไรได้อยู่ที่ที่นี่ defect น้อยใช่
slope ได้ได้ได้
defect น้อยค่ะพี่
สลบได้เลย
ได้อยู่เพราะเช็คแล้ว
แต่ถ้าถ้า
ท่อเดนก็สะอาดมาก ไม่มีเศษปูนเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยน่ารักจังเลยอะ
แต่รู้สึกคุณมี่น่าจะจะอยู่เองหรือไม่ไม่น่าจะปล่อยเช่านะคะถ้าไม่ปล่อยเช่า
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเดี๋ยวสิงหาเขามาเดี๋ยวคุยกับเขาอีกทีหนึ่ง
เออถ้า ใช่เพราะถ้าไม่ไม่ปล่อยเช่าเรื่องของอะไรเงี้ยก็
อืม
เราเราใช้เองเราถนอมถ้าพูดแบบเนี้ยค่ะ
แต่ระบบน้ำค่อนข้างเบาพี่เลยเอออยากจะรู้
อืม
น่าจะเปิด
ว่าเขามี pressure pump หรือเปล่า
มีค่ะ
อ๋อมีถ้ามีแสดงว่ายังไม่เปิดยังไม่ได้ run ใช่ไหม
ใช
คือบางทีวาล์วน้ำอาจจะเปิดไว้น้อยไปหน่อย
่
ทุก
เลยแรงดัน
อืม
ทุกจุดเลย
ใช่คือวาล์วน้ำจากข้างนอกอะค่ะ
ไม่มี ข้างนอก
อื
ใช่
อ๋อ
วาล์วน้ำ
ม
อ๋อ
ของห้องอาจจะเปิดไว้เบา
แล้วข้างบนตรง rooftop นี่มี roof tank อะไรอยู่ข้างบนไหม
มีค่ะ
มีแทงน้ำอยู่ข้างบนด้วย
ตึกสูงเขาจะมีทั้งข้างล่างและข้างบน
ข้างล่างข้างบนมัน
ข้างข้างบน
อืมสองจุดโอ
ใช่ค่ะ
อ่าเข้าใจ
เค ตรงนี้คือเกิดปัญหาอะไรจ้า
อ๋อพี่ถามหน่อยรอยน้ำอันนี้คือรอยน้ำอะไรอะครับอันเนี้ย
ไหนตรงไหน
อ่ะคลิกให้ดูหน่อย
คือ เขาอาจจะมีการ
นี่
test น้ำโดยที่ไม่ได้ต่อท่อไว้ น้ำมันก็เลยหกลงมาข้างล่าง
น้ำยังค้างอยู่ใช่ไหม
ใช่
น้ำของเก่าใช่ไหม
แล้วต้องต้องแก้ยังไง
ไหนรอยไหนคะพี่
นี่เนี่ยค่ะดู
อ๋อ คือคือตอนแรกอะเขาอาจจะ test น้ำแบบแบบที่พี่พี่ test เมื่อกี้แล้วต่อข้อต่อเนี้ยอาจจะไม่แน่น
ใช่ใช่ไหมอืม
ให้เขาเช็ด
แล้วแล้วมันก็หกลงไปแล้วเขาก็เช็ด แล้วคือคราบน้ำมันก็อาจจะยังเหลือหลงเหลือแต่แต่
เออให้เขาเคลียร์ออก
อ่างั้นให้เขา recheck ให้นิดนึง
แต่แต่ถ้าเปิดไว้อย่างนี้แล้วมันยังไม่หยดถ้าไม่หยดเนี่ยโอเคนะ
ได้ได้ มันไม่หกมันไม่ มัน
ไม่หยุดโอเค
ใช่
แต่กลัวมันจะซึมทีละนิดทีละนิด เพราะว่าอาจจะ
น่าจะเป็นรอยแรกตอนที่น้องบอก
กาวต่อที่ไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยควรจะเป็นแบบนั้น
อ่า เพราะตัวเนี้ยมันกันน้ำลงไปเปิดเปิดพื้นข้างล่างอยู่แล้วตัวตัวเนี้ยค่ะแผ่นรองอะค่ะ
อ๋อคือตัวแผ่นเนี่ย
มันเป็นถาดรองน้ำ
อืม
test เปิด
บานมันหนักแล้วก็ลังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เดี๋ยวอันนี้แจ้งละ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวช่างเข้ามาแก้ไขให้
ได้ เดี๋ยวให้มีดู
อันนี้เอ่อเมื่อกี้มาคุยก่อนแล้วก็ทะเบียนบ้านก็มีทุกอย่างบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะออกหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ลายบาน
เจจอนเจจอนเก็บแม้กระทั่งเก็บ step แม้จะขี้นกปัญหา
ตัวตัวเตี้ย
ฝรั่งไม่
หลังกัน
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
ชอบ
อยู่
พี่เพราะว่ามันด้วยเอ่อเขาเรียกว่าผังของ
ฝรั่งไม่ชอบ
จะต้องจ้างอะไรนะจ้างนกอินทรีใช่ไหมมาบินเจ
ที่มันไม่ได้ติด main house
เพ
จอน
ราะว่ามันถึงตะข่ายไม่ได้
เออ
แต่หนูว่าถ้าคนเราออกไประเบียงบ่อยๆแล้วมันจะไม่ค่อย
แค่นี้แค่นี้
ใส่เนี่ยคงโดนเรื่องไอ้นี่แน่เลย elite visa แน่เลยนางถึงรีบแบบม้วนน่ะ
อันเนี้ย
ก็แต่จริงๆอะหนูคือคือคุณคาโลเขาทราบแล้วว่าถ้าเกิดตัว
เพจอันนี้มันกดไม่ลงนะแจ็คแจ็ค
อืม
นี้มันเป็น property visa
แจ็คถ่ายอันนี้ไปแล้วยัง
อ๋อเดี๋ยวให้พี่หน่อยถ่าย
ถ้าเกิดคุณคุณ resale คุณอะไรอะมันจะ cancel แต่เขาคงไม่ได้ตั้งใจจะ
เพจมันกดไม่ลง
cancel อยู่แล้ว
มันดีดหรือเปล่า
อืม
ไม่เอ้ยไม่ตั้งใจจะ resale อยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือการได้ Elite Visa 20 ปีในเมืองไทยมันได้มาหลายรูปแบบ
เนี่ยอันนี้มันไม่แน่นด้วย
เช่นบางคนก็ต้องลงทุนตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ด้วยกับตัวของ
อืมอืมอืม
Once เองอะเราได้เป็นโควต้าตัวที่เป็น property visa
อ๋อคือคือคือเรามีโควต้าอยู่แล้วด้วยถูก่
ใช เรามีโควต้ากับ Thailand Elite
เออ
อืม
ไม่แต่ถือว่าคุ้มนะ
ใช่
คุ้มเนาะ
แก เพราะว่าปกติมันต้องเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ใช่ ล้านสองค่ะ
มันก็ต้องคุณต้อง
เออ
ถ้า
ลงทุนเยอะกว่านี้
นี้เยอะกว่านี้อันนี้
มันแต่อันนี้คือเหมือน
อืม
ยก
มันได้ property มาด้วยโดยที่เรา
เออ
ถูกถูกถูก
ไม่ต้องไปลงทุนไง
ใช่
ถูกก็คือแค่
อืม
apply เพิ่มก็จ่ายหกแสน่จากที่จริงๆต้องจ่ายประมาณล้านสอง
ใช คือคุ้ม
แยก
คุ้ม
คุ้มค่ะ
โซนยังไงบ้าง
มากแค่หกแสนเอง
อ๋อ
รู้ไหม
ก็แยก
เนี่ย
คือถ้าซื้อข้างนอกหกแสน
โซนให้อะไร
แยกโซนแยก
ได้แค่ห้าปีนะคะเช็ค
ใช
ปลั๊ก
ได้
่
ไฟแยกไฟ
แกก็รู้คุณคาโลแกรู้
แยกเครื่องใช้
เป็นโซนโซน
อืม
ไฟฟ้า
เป็นโซนโซน
อืม
ออกเป็นโซน
รีบซื้อไปไหมอะไม่รอแก่แล้วค่อยซื้อ
งั้นแสดงว่าโซนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าปลั๊กไฟอันนี้
ราคามันจำไม่ได้
ไม่ใช่ พี่กำลังบอกว่าแล้วนางก็ยังอยู่ในวัยทำงานนางก็ยังไม่
สวิตช์ไฟแยก
เออคือคือคือหนูหนูเออเจี๊ยบอะก็บอกแกว่าคือ
เกษียณ เออ
คือเหมือนเหมือน
จริง ๆ มันเป็นแค่ optional นะคะถ้าคุณไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วหกแสนคุณ
อืม
ไม่แน่ใจ
ไม่จำเป็นต้องจ่ายก็ได้ แต่แล้วก็
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าช่าง
เหมือนแยกแยก
ถ้าพูดถึงตรงๆม
ช่างมา
เป็นโซนโซน
าถ้า
ให้
ว่าแบบ
เป็นกลุ่มลูกค้าอื่นที่เขา
ให้เขาทำสกิป
เขาจะ
จะเอา
ให้หน่อย ว่า
ติดป้ายเขาจะติดสติกเกอร์ให้
work permit อะไรเงี้ยเขาไม่เอาตัวนี้เพราะมัน apply เอา
ว่าอันไหนเป็นอันไหน
work ไม่ได้มันคนละอย่าง
เป็นอะไรใช่
อืม
เออนะแต่ไม่เห็นเขียนไว้
แต่แกก็คงเป็นแค่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยแกก็แบบไม่เป็นไร
เดี๋ยวน่าจะ คือก็เข้ามาที
ไปอยู่ที่นู่นเงินเดือนเยอะกว่า
ทีละเซตทีละห้อง
นั่นน่ะ
อ๋อ
ก็คืออาจจะไม่อยาก apply อะไรอย่างเงี้ยมาหมายถึงว่าไม่
ทยอยทำ
อืม
อยากยื่นขอทุกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อะ ตรงนี้คือ เต้าฟันใช่ไหมฮะ
เพจมันไม่ลง
อ๋อไม่ลงเนาะมีนี้หนึ่งจุดนะมีนะ
จ้า
เล็กๆน้อย
เออ แต่ส่วนใหญ่จะเก็บงานเล็กน้อยๆนะโดยปกติ
ที่นี่ของ เนี่ยหนูก็ขายมาหลายโครงหนูหนูหนูบอก
ๆไม่ใช่ปัญหาใหญ่
เออ
ลูกค้าเสมอว่าที่เนี่ย defect แบบ
นอน
ดี
เออ การตรวจเช็คถือว่ามีแค่แบบ
เพราะว่าอย่างที่เจี๊ยบเล่าตัวหนึ่งในในในทีมผู้บริหารเขาก็เป็นสถาปนิกอะค่ะพี่เขาก็จะเป๊ะๆจริงอันนี้เป็น
ความผิดพลาดเรื่องของการติดตั้งในบางจุด นิดหน่อยโครงสร้างไม่ค่อยมีปัญหา อ่าตู้เย็นทีว
open house ลูกบ้าน
ี แล้วก็โต๊ะกินข้
จะมีเวฟอยู่ตรงนี้
เอ่อแขกบ้าน
าวอ๋อ
อ๋อแขกก็
เครื่องซักผ้าต้องมาหาเติมเอาเองใช่ไหม
คือจริงๆวันนี้ก็หนูหนูแค่
ใช่ค่ะ
อ่าไมโครเวฟหนึ่งตรงนี้
จริง ๆก็ หนูรับ
อะ
ลูกค้า agent น้อย
เอเจนต์นี่คือ
อะไรเอ่ย
ก็เหมือนว่าจริงๆคุณพาโลกับกับพี่ก็มากับเอเจนซี่
เห็นไหมมันเบี้ยวมันเอียงไม่สวย เห็นไหมเหรอ
อ๋อ
มากับน้องชายน้องโบ๊ท
จุดตรงไหน เจ๊จอน
เนี่ยตรงขามันเนี่ยเห็นปะ
คือเขาเจอกันที่
กับตรงนี้มันไม่
อ๋ออ๋อ
มากก็ทาง
balance กันมันไม่สวย
อ่าโอเค
คือ agent ก็คือคนรับห้องเราเนี่ย
งั้นตรงนี้ก็ปรับนิดหน่อย
เล็กๆน้อยๆไม่ได้ defect สำคัญ
เออ ส่วนใหญ่มันจะเป็น
ก็เจี๊ยบก็บอก
แต่ฝรั่งบางคนเขาไม่ชอบไง
อืม มันคือเรื่องเล็กน้อยนิดหน่อยแต่
เพราะเขาจ่ายตังค์แล้ว
แต่นางจะเป็นห่วงเรื่องนกมากนะเจ๊จอนบอกว่ากลัวมาอยู่แล้วเดี๋ยวจะแบบว่า
ใช่
เพิ่งหาย
อันนี้คือรอย รอยยาแนวใช่ไหมพี่
จริงๆนี่
เขาเป็น DAP DAP นี่ก็จะคล้ายๆยาแนว
ที่เขาว่าว่าช่องนี้เจตนา
คล้ายๆยา
อ๋อ
ให้มัน
แนว
มันจะคล้ายๆยาแนว
เป็นใช่
แต่เขาเรียกว่า DAP
สว่างด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เป็น
อ๋อ
เขาจะไว้ซีลกันน้ำกันอะไร
พื้นที่สีเขียวแล้วก็ฟอร์นี้มันก็จะอยู่แค่ประมาณ
อันนี้มันคือเป็นซิ
กัน
ใช่
ลิโคนป่ะเจ๊จอน
คือถ้าฟอร์สูง
ใช่ใช่เป็น
อ๋อ
กว่าหกถึงสิบเอ็ดอ่ะเจี๊ยบจะมี
ชนิดหนึ่งของซิลิโคน ตอนนี้เวลารอยต่อเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่มีกับว่างสวยๆอย่างนี้
ห้องเหลือแค่ประมาณสิบแปดห้องซึ่งมันจะน้อยกว่าชั้นอื่นๆ เพราะชั้นอื่นๆมันจะเป็นสิบเก้าเต็ม
อืม
คือด้วยดีไซน์ตึกอะค่ะ
เจ๊จอนก็
เพราะว่ามัน
เอาประสบการณ์การอยู่คอนโดมาร้อยกว่าปีนะคะ
ก็ถูก คนอยู่แบบ
มา present
น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่เป็นทำ property management มา 15 ปี
ตอนนี้เหลือเหลือกี่ห้องแล้วครับ
ตอนนี้
ไฮโซนะเจ๊จอนเนี่ย
ถ้าโดยเปอร์เซ็นต์รวมเจี๊ยบเหลือแค่
แต่ว่า
เก็บทุก detail จริง ๆ เก็บจนเซลล์แบบ
สี่เปอร์เซ็นต์สี่สิบห้องเจี๊ยบมีสี่ร้อยยูนิตทั้งหมดตึก
มองตาขวางแล้วว่า
อันนี้ถือว่าน้อย
ก่อนที่ปล่อยห้องพี่ก็ต้องมาเช็คอย่างนี้
เริ่มมองบนอื้ออีเจ๊คนนี้ยังไง มองบนใส่เจ๊จอนนิดนึง
เกิดได้ค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้แหละ เพราะว่าพี่ก็ทำแบบนี้มาก่อน
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวอีกทีก็น่าจะประมาณอีกอีกรอบ
เดี๋ยวต้องมาต้อง recheck อีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้มันเช็คอะไรได้ไม่ได้
รอบมา ไหมคะ
คือตอนนี้
แล้วก็ unpack
เบื้องต้นพื้น โอเค
โอเค
อืม
ใช่
wall ผนัง โอเค มีแค่ปลั๊กไฟนิดๆหน่อยๆแล้วก็น้ำเออเดี๋ยวต้อง recheck อีกรอบหนึ่ง
น้ำโอเคไหมฮะ น้ำ ติดเรื่องปั๊มใช่ไหม ที่ว่าน้ำ
recheck อี
จริงๆมีหมด
แรงดันน้ำ
กรอบหนึ่งเพราะว่าต้องลองดูว่าตัว
แต่ว่าแค่ไม่ได้เปิดแรง
pressure pump เขาเปิดแล้วหรือยัง เพราะว่าน้ำยังไหลค่อนข้างเบา
อ่าโอเค อ๋อ รอเก็บงานแล้วก็ unpack อีกรอบนะคะ
ใช่
สำหรับตอนนี้
ใช่ เพราะว่างาน
แต่โดยรวมไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่หน่อย
ถ้างานพื้นงานอะไรไม่มีปัญหาเราก็ไม่ไม่
เนาะไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา
เราก็จัดของลงได้เลย
สามารถให้เขาดำเนินการต่อได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดู
ข้างบน
เอ่อข้างบนแล้วก็เดี๋ยวลงไปทานอาหารด้วยกัน
ที่นี่ส่วนกลางตารางเมตรเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
อื
ห้าสิบบาท
ม
รวมจอดรถแล้ว
นี่โดนเท่าไหร่เนี่ย ถ้าสามสิบห้าตารางเมตร
ปีละ
ประมาณหมื่นประมาณหมื่น
น่าจะอยู่ราวๆประมาณ
ที่จอดรถ fix
หมื่น
ก็ได้
ไหม
เจ็ดอะไรเงี้ย
ส่วน
หมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ด
อะก็โอเคนะ
ห้องอาคาร
ห้อง
หมื่น
แกรู้อยู่
ราคา fix ตำแหน่ง
เจ็ด เออราคาน่ารักน่ารักเนาะ
อ๋อใครว่างก็มา
ได้
ใช่
เดี๋ยวพี่ถ่าย
อีซ้อโดนไปสี่หมื่น
อยู่ที่ไซส์ด้วย
ไซส์นางใหญ่
เฟอร์นิเจอร์เป็นของอะไรอะ
อันนี้เป็น
สั่งทำ
สั่งทำโรงงาน
สั่งทำ
เทียบ
อืม
โรงงาน
เท่าก็พวก
เอปี
SB
อันนี้ดีเขามีตู้รองทงรองเท้าอะไรให้ด้วยนะคะ
ฮอลลีวูด
ถ้าเป็นโครงใหม่ ๆ แบบเขาไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะอันเนี้ยข้างบนอะเก็บกระเป๋า
นางคงชอบอะนางชอบกิน street food นางเลยอยากมีที่อยู่สวย
เก็บ เก็บกระเป๋าเครื่อง
ฮัลโหล
เครื่องเดินทางอะไรเวลาเรามาอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ใส่รองเท้าใส่อะไรบานใหญ่ได้ตรงนี้
ๆอืมเออ
soft close หมดนะคะ
ขาว
อืม
หนู soft close หมด ของดีที่เนี่ย
เสร็จสิ้นการตรวจเช็คแล้วนะคะ บอกเลยค่ะประทับใจมาก ทุกอย่างดีหมดเลย แค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยถามว่ามันมีผลไหมไม่มีผลค่ะ แต่เราต้องการความเนียบแค่นั้นเอง เพราะว่า Carlo เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นมาดูนี่ค่ะ Vanilla Sky Bar ค่ะ ดูสิคะ เห็นวิว PTAYA นะคะ หมดเลยค่ะเป็นพาโนราวิวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะให้เฉพาะสิทธิ์สำหรับผู้เข้าพักอาศัยที่นี่เท่านั้นนะคะ คนนอกเนี่ยก็ต้องได้รับเชิญจากผู้เข้าพักอาศัยถึงมีสิทธิ์ได้ใช้ส่วนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พื้นเก๋มากเป็นกระจกด้วยชั้นล่างเป็นไอ้นี่นะคะสระว่ายน้ำบรรยากาศโดยรอบนะคะ เราจะเห็นมุมสุดนู้นเลยนะคะ เป็นท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะ
แค่สิบมิลเองไม่ไหว
แต่ว่า
เจ๊จอนไปยืนสีเร็วทดสอบ
เขาเขาเขาเรียกเขาเรียกอะไร
อุ้ยวิวสวยมากเลยอะ เจ๊จอนเข้ามาเร็วทดสอบความแข็งแรงของกระจก
เนี่ยถ้าเป็น ที่เป็นตัวเรือนลิขสิทธิ์ที่เป็นงานพุงานพุ
โอ้ สิบมิลเอาลงไปสิ
ไม่ใช่สิบมิลหรอกเธอ
ฮะ
ไปเร็ว เจ๊หน่อยไป test ความแข็งแรงของกระจก
ไม่ใช่ สิบมิลได้ไงล่ะ
ลองดูซิ
ยี่สิบเนาะ
เขาเป็นนิ้วนู่นเธอ
นี่หน่อยเธอดูแก๊ปว่างที่ลงไปยี่สิบ
นั่นแหละเขาไม่ให้สิบมิลเขาไม่โหดกับใครไปเป็นอะไรไปหลอกเธอ
อ่าอ่าอ่า เอออ่ะเจ๊หน่อยเดินซี test
ไปบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือมันออกไปแล้วเดี๋ยว
อ่ะเจ๊หน่อยเขาไม่กล้า test
ไม่กล้า
ไหนบอก ไอ้นี่ได้
กลัว
เธอก็ไม่กล้า test เจ๊หน่อย
กลัวกลัวความสูง
เอาแค่เนี้ย
เอาเหรอ ไปอีกเร็วไป test เจ๊จอน
ไม่ใช่เสีย
เสี่ยวอะ
เสี่ยว
ไอ้หัวโตไป test สิ
เขาก็เอาไว้มองแบบข้างล่าง
อืม
เออเออไม่กล้าเดินเสี่ยวเนาะแต่นี่ขนาดความสูงมันยังไม่เยอะ
ตอนนี้สระว่ายน้ำของเรา
ไว้น้ำเราค่ะ
เออ
อุ้ยกระเบื้องอะไรอะ
สวยด้วยนะ
เดี๋ยวดูนะ
เขาเขียนโทนสี
อุ้ยเสี่ยวจังเลยอ่ะว้ายเสี่ยวอุ้ยเสี่ยวอ่ะ
เสี่ยวจริงๆอะ
หินน่าจะ
แต่นี่ขนาดความสูงแบบมันมีแบบสระว่ายน้ำรองนะ
ใช่
อุ้ยแต่เสียวว่าใจสั่นๆอยู่พี่
ฉันไม่กล้า
ใจสั่นๆอยู่
หน่อยไปยืนสิ
อันนี้จะเห็นไปถึงบ้านอำเภอเขาชีจันทร์ที่เห็นหมดนะคะ
อืม
บ้านอำเภอเขาชีจันทร์
ไหนเขาชี้จันไปทางไหน
อุ้ยวิวดีจังเลยอะ
เขาชี้จันไปตรงไหน
นู่นนู่น แต่หมายถึงเวลาวิ่งอะ
ถ่ายยังล่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ยังไม่ถ่ายอีก
เวลาวิ่งจริง ๆ เดี๋ยววิ่งลง
โพสสวยๆสิคะพี่หน่อย นั่นอื้อหือเช
เออิลม
ด
เชิดห้าเชิดสิบ
ดีนะ
เชิดที่สุด
โอ้โห ร้อนว่าซันไม่มีลมเลย
นี่นะคะ
แต่ว่า
คุณเจี๊ยบบอกว่าตรงส่วนเนี้ย วิวมันเลิศมากเพราะไปสุดนู่นก็เป็นเขาชีจันทร์บ้านอำเภอนู่นเลยค่ะเฮ้ยแต่วิวเลิศนะ อุ๊ยเจ๊จอนเห็น PTTAYA ตรงนั้นด้วยอะ ป้ายตรงบาลีฮายอะ
ใช่
นี่เลยจ้ะคุณ
วิวดีนะ
นี่เดี๋ยวโพสต์ให้ดูใกล้ ๆนะคะ มุมดีมาก นี่จ้ะมุม
เอาล่ะค่ะมาถึงจุดนี้นะคะ ดูวิวบน Vanilla Sky Bar แล้ว โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ ค่ะ บอกได้คำเดียวว่า อื้อหือ มันสุดจริง ๆ ต่อไปนะคะ เราจะลงไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ ซึ่งตรงนี้ได้คุยกับคุณเจี๊ยบแล้วว่า คือไอ้ส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยทำสวยอย่างเดียวเนี่ย มันก็ว่าคุ้มแล้วนะคะ แต่ประโยชน์การใช้งานน่ะ มันได้ใช้จริงไงคะ เพราะปกติเวลาไปเมืองนอกอะถึงจะมีสระว่ายน้ำเนี่ย มันเป็นสระน้ำอุ่นน่ะก็ยังไม่กล้าลงเลยค่ะ เพราะว่าเมืองนอกอะมันหนาวค่ะ ปกติเขาก็จะนั่งโชว์กันซะส่วนใหญ่อะนะคะ ดูสิคะบรรยากาศ อันนี้คือบอกเลยว่า ติดหาด และทางเดินก็ทำได้มาสวยมาก ดีไซน์เก๋มากค่ะ เดี๋ยวลงไปชั้นล่างก็จะมีที่นั่งพักรอตรงนี้นะคะ ตอนนี้ไปก็คือจุดที่ตรงบริเวณมานั่งตรงเนี้ยก็รับแสงพอดีเลย ใครจะมาอาบดงอาบแดดอะไรตรงเนี้ยคือมุมนี้ดีมาก แล้วก็วางตำแหน่งได้สุดยอดมากค่ะ นี่ค่ะ แผ่นไปดูข้างบนเห็นไหมฮะ โอ้โห เยี่ยมยอดจริง ๆ
คุณเจี๊ยบพามากินนะคะ
เดี๋ยวยังไงก็หาที่หาทานทานอะไรได้เลย
อ๋อได้ ขอบคุณนะคะ คุณเจี๊ยบขอบคุณมากค่ะ
เป็นลาภปากและโชคดีของกลุ่มเรามากเลยค่ะ วันนี้เป็นวัน Open House นะคะ ของโครงการ Once PTTAYA ก็เลยมีการจัดเลี้ยงทำบุญเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ขึ้นคอนโดใหม่เนาะกก็จะมีแขกผู้มีเกียรติที่ถูกรับเชิญมา แล้วก็ลูกบ้านนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่จะเข้ามาดูคอนโด ดูบรรยากาศค่ะ ด้านล่างก็ทำเป็นเหมือนมีจัดปาร์ตี้เล็กๆ มีออกร้านออกอาหาร เดี๋ยวน้องโอจะพาไปดูนะคะ ว่าเขาเลี้ยงอะไรบ้าง น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวคอนโด สวยนะคะ ดูสิ เห็นแล้วยังอยากไปอยู่เลยอะ
วันนี้เขามีจัดเลี้ยง กินเลยจ้ะ
กาแฟก็มีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งวันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ด้านนี้นะคะก็รวบรวมสุดยอดอาหารที่แบบโด่งดังนะคะที่นี่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานไทยเทศคือมีครบเลย
ขอน้ำส้มค่ะน้องค่ะ มาถูกวันพอดีเลย จัดเลี้ยงพอดี
โอ้
นะคะกะเพรานี่เลยมื้อกลางวันมื้อเย็นอยู่กับเราอิ่มแน่นอนค่ะ
นะครับ ครับผม
วางบนนี้ได้เลยค่ะ
ครับแล้วมีโซนของเครื่องดื่มด้วยนะ
ขอบคุณค่ะน้องขอบคุณค่
อ่า
อ่าก็จะมี
กาแฟก็มี
ะ
มีกาแฟบริการหรือจะเป็นเมนูอื่นๆนะครับ
นะคะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
เสิร์ฟให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านตลอดทั้งวันนี้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะมีเบเกอรี่เบเกอรี่นะคะใครอยากจะ
ครับ เรียนเชิญได้ ครับ
อยากจะออเดอร์ก่อน
อืม
ตอนนี้เรามาเยี่ยมชมกันนะคะว่าในบูธมีอะไรบ้างนี่มีของทะเลนะคะ ปิ้งย่าง มีขนม มีสลัด แล้วก็มีไอศครีมด้วยค่ะตรงนี้ ตำแหน่งนี้จะฮอตฮิตมากตำตำโขกโขกนี่คือส้มตำนะคะ โอ้โหกลิ่นแบบสุดยอด แล้วก็ขนมหวานและอีกโซนหนึ่งก็มีนะคะ เป็นจุดที่ตั้งของเออเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีบูธออกร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็สุดบูธเลยนะคะ จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ รู้สึกน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรืออะไรเนี่ยค่ะ ดูแล้วน่าสนใจมาก น้องโอก็เล็งๆไว้อยู่นะคะ แต่ตอนเนี้ยขอจัดไอ้นี่ก่อนเลย ซูชิไข่หวาน ไปราคาหนึ่งเซต ให้เยอะมากค่ะ อร่อยด้วย สี่คนก็จัดกันคนละจานสองจานคือประหยัดค่าข้าวกลางวันไปเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ตอนเนี้ยอิ่มแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับ ก็เดินจนมาดู อ้าวก็มี backdrop ตรงนี้ แต่พอดีรีบกลับก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ แต่แต่ยังมีเวลาชิลขอเบรกนั่งนิดนึง ถ่ายอารมณ์เพราะทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวตอนนี้เดินทางกลับกันแล้วนะคะ จะบอกว่าคือคาดหวังว่าเราจะต้องแบบหาข้อติเยอะมากล้วงกันกระชากกันสุดพลัง แต่ผิดคาดค่ะ สิ่งที่ให้แก้ไขคือน้อยมาก ถ้าคะแนน 10 เต็มเนี่ย น้องโอให้ 9 เลยนะคะสำหรับโครงการนี้ Once PATTAYA ถ้าใครสนใจมานะคะ ลองมาเยี่ยมชมกันดูค่ะ